แทคภรัณยูออกจากห้องผ่าตัดแล้วหลังขึ้นชกจมูกหัก เบลพาลูกส่งกำลังใจใกล้ชิด เป็นอีกหนึ่งคู่ที่ได้ใจแฟนๆ ไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะสำหรับการขึ้นชกของแทคภรัณยู และเน็ตไมเมดเน็ต บนสังเวียนรายการ Idol Fight ซีซั่น3 ซึ่งผลปรากฏว่ายูทูบเบอร์หนุ่มชนะน็อกไปในยกที่ 2 ขณะที่ทางด้านของหนุ่มแทคภรัณยูต้องพ่ายแพ้ไป และได้รับบาดเจ็บจมูกหัก ต้องส่งตัวเข้าตรวจเช็คร่างกายที่โรงพยาบาลทันทีท่ามกลางกำลังใจของเพื่อนพี่น้องคนในวงการบันเทิงและแฟนคลับ ที่ต่างชื่นชมในน้ำใจของนักกีฬา และแสดงความเป็นห่วงเป็นใยหนุ่มแท็กอย่างล้นหลาม ล่าสุดเบลอดิภา เองตระกูลภรรยาของแทคภรัณยูได้โพสต์อัปเดตอาการของแท็กหลังออกจากห้องผ่าตัดว่า ออกจากห้องผ่าตัดแล้วปลอดภัยดี 100% แต่ยังมึนยาสลบอยู่ พักผ่อนยาวๆไป พารันคิดถึงคืนตรวจสุขภาพปะปาให้แล้วครับ ขอบคุณทุกๆแรงใจทุกกำลังใจที่ส่งมาให้พี่แท็กด้วยนะคะ